สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกคณิตศาสตร์แสนสนุกกับคุณครูหนูนานะคะ คลิปการสอนในวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องการนับทีละสอง เนื้อหาจะเป็นยังไง เราลองไปดูเลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนการนับจำนวนทีละสองกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อหานี้ถือว่าเป็นการทบทวน เพราะว่าเด็กๆเคยเรียนมาบ้างแล้วนะคะ เชื่อว่าหลังจากที่จบคลิปนี้ เด็กๆต้องเข้าใจเรื่องการนับจำนวนทีละสอง แล้วทำชิ้นงานมาส่งคุณครูได้แน่นอนค่ะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเส้นจำนวนศูนย์ถึงยี่สิบ เด็กๆเคยเรียนการนับจำนวนมาแล้วนะคะ การนับจำนวนถ้านับทีละหนึ่ง นักเรียนก็จะนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกนับการนับจำนวนทีละสองกันนะคะ เวลานักเรียนนับ นักเรียนก็ต้องนับจาก หนึ่ง สอง วงไปที่เลขสองนะคะ ต่อไปเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทีนี้เราก็ได้จำนวนที่นับทีละสองแล้ว เด็กๆมานับพร้อมคุณครูนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ต่อไปคุณครูจะมีรูปแก้วน้ำให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้เรามาลองนับแก้วน้ำทีละใบก่อนว่าได้กี่ใบนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีทั้งหมด สิบแปด ใบนะคะ ทีนี้เรามาลองนับทีละสอง นับพร้อมกันค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด เห็นไหมคะว่าร่นระยะเวลาในการนับลงมาครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูจำนวนที่มากขึ้น วันนี้มีขนมเค้ก เอาเรามานับขนมเค้กก่อนนะคะ ลองนับทีละชิ้นก่อนว่ามีกี่ชิ้นนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง มีขนมเค้ก สามสิบสอง ชิ้นนะคะ ทีนี้มาลองช่วยกันนับทีละสองนะคะ ก่อนอื่นชิ้นแรกนับเลยค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ เอาทีนี้เกิน ยี่สิบ แล้ว นักเรียนนับไปอีกสองนะคะ ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป มาดูตาราง วันนี้คุณครูมีตาราง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มาให้นักเรียนดูนะคะ แล้วเราจะลองมานับทีละสองพร้อมๆกันนะคะ จนถึงหนึ่งร้อย ดูนะคะ นักเรียนดูว่าแถวที่หนึ่ง เราจะนับทีละสองที่เลขอะไรบ้าง แถวที่หนึ่งนะคะ มีเลขหนึ่งถึงเลขสิบ ถ้าเรานับทีละสอง เราจะนับที่จำนวนใดบ้าง ดูนะคะว่าเหมือนตรงกับของคุณครูไหม เราก็จะนับ สอง สี่ หก แปด สิบ แถวต่อไปนะคะ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย เราได้จำนวนนับทีละสองถึงจำนวนหนึ่งร้อยแล้วนะคะ แล้วจากแผนภูมิในหน้านี้ เมื่อคุณครูนำมาเขียนเป็นตารางแสดงจำนวนครั้ง จะได้ดังนี้นะคะ การนับจำนวนครั้งครั้งที่หนึ่ง นับทีละสอง ได้สอง เมื่อนับทีละสอง จำนวนสองครั้งก็จะได้สี่ คุณครูจะคลิกให้นักเรียนดูต่อไปนะคะ เมื่อนับสิบเอ็ดครั้งก็คือยี่สิบสอง ครั้งนี้ครูมีถึง สามสิบ ครั้งก็คือหกสิบนะคะ ตารางนี้ก็จะได้มาจากแผนภูมิตารางจำนวนนับเมื่อสักครู่ที่เราได้นับมาแล้วนะคะ คุณครูจะแสดงให้นักเรียนดูถึงหนึ่งร้อย เมื่อถึงหนึ่งร้อย แสดงว่าเรานับทีละสองมาทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียน ห้าสิบ ครั้งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ให้เด็กๆดูจำนวนครั้ง เมื่อนับมาถึงครั้งที่ห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง ทีนี้เรามาทดสอบนะคะ จากตารางดังกล่าว ถ้าคุณครูถามนักเรียนว่า ถ้านับทีละสองไปจำนวนเก้าครั้ง จะได้จำนวนเท่าไหร่คะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก มาดูนะคะว่านักเรียนคิดถูกหรือเปล่า สิบแปด ค่ะ ถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปถ้าคุณครูบอกว่านับทีละสองไปจำนวนสิบเจ็ดครั้ง นักเรียนลองคิดในใจนะคะ ตรงกับเลขอะไร คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ได้สามสิบสี่ ถูกกันไหมเอ่ย อีกหนึ่งข้อนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่าคุณครูนับทีละสองไปจำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง จะตรงกับจำนวนเท่าไหร่ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ห้าสิบ นั่นเอง นักเรียนดูอีกทีนะคะ คุณครูครั้งแรกคุณครูกำหนดว่านับทีละสองไปเก้าครั้ง ก็คือสิบแปด ครั้งที่สองครูบอกว่านับทีละสองไปสิบเจ็ดครั้ง คือสามสิบสี่ ข้อที่สามครูบอกว่านับทีละสองไปยี่สิบห้าครั้ง ก็คือห้าสิบนั่นเอง ต่อไปสลับกัน ถ้าคุณครูบอกว่า นับทีละสองไปถึง สิบสี่ จะต้องนับกี่ครั้ง เอาเด็กๆดูนะคะ เอามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าคุณครูนับจำนวนนับทีละสอง ไปถึงสิบสี่ เราจะนับกี่ครั้ง เฉลยแล้วนะคะ เจ็ดครั้งนั่นเอง ถูกกันไหมเอ่ย อีกหนึ่งข้อนะคะ ถ้าคุณครูนับทีละสองไปถึง ยี่สิบแปด จำนวน ยี่สิบแปด นะคะ จะต้องนับกี่ครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยแล้วนะคะ สิบสี่ ครั้งค่ะ ถูกไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูจะนับทีละสอง ไปถึง ห้าสิบ เอาเด็กๆดูนะคะ ห้าสิบ อยู่ตรงไหนเอ่ย คุณครูจะต้องนับทีละสองไปกี่ครั้ง ถึงจะได้จำนวน ห้าสิบ เฉลยแล้วนะคะ จำนวน ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปมาดูการนับจำนวน วันนี้คุณครูมีรูปแอปเปิลมาให้นักเรียน ถ้าเรานับทีละหนึ่ง เราก็จะนั่งนับไปว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช้เวลานานไหมคะเด็กๆ เอาทีนี้เราลองมานับทีละสองดูนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ ใช้เวลาสั้นลง เรานับทีละสองแค่กี่ครั้งเอง มานับดู หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จาก ยี่สิบสี่ ครั้งเป็นแค่ สิบสอง ครั้ง เห็นไหมคะว่าเด็กมันช่วยทำให้เราร่นระยะเวลาในการนับ ทำให้นับจำนวนได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ของการนับทีละสอง ก็คือทำให้นักเรียนประหยัดเวลา แล้วที่คุณครูให้นักเรียนดูจำนวนครั้ง เพื่อต่อไปนักเรียนจะเรียนการคูณ จะง่ายสำหรับการคูณนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว คุณครูก็จะตรวจสอบความเข้าใจโดยการให้นักเรียนทำใบงานดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพรูปสามเหลี่ยมจำนวน ห้าสิบ รูป นักเรียนวาดเลยนะคะ ห้าสิบ รูปวาดใส่กระดาษ เอ สี่ หรือสมุดก็ได้ เสร็จแล้วให้ใช้สีดินสอสีนะคะ วงรอบรูปสามเหลี่ยมทีละสองรูปเหมือนรูปแอปเปิลเมื่อกี้เลย นักเรียนใช้สีวงเลยนะคะ ทีละสอง ทีละสอง ให้ครบตามจำนวน ห้าสิบ รูป เสร็จแล้วให้นักเรียนนับจำนวนครั้ง ว่านักเรียนวงล้อมรอบทีละสองไปกี่ครั้ง แล้วเขียนตอบมาด้านล่างนะคะ โดยให้เขียนว่านับจำนวนสามเหลี่ยม ห้าสิบ รูปทีละสองรูป ได้จุดๆๆครั้ง ข้อสอง มาดูโจทย์ข้อสองนะคะ ข้อสอง ให้นักเรียนวาดภาพตามที่นักเรียนชอบทีละสองรูป รูปอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนจะเป็นวาดรูป หัวใจ ลูกอม ดินสอ วาดได้หมดนะคะ แต่มีข้อแม้คือวาดทีละสองรูป เสร็จแล้วก็ใช้สีวงล้อมรอบเหมือนเดิม สองรูปนั้นที่นักเรียนวาด ให้วาดไปเรื่อยๆจำนวน สามสิบ ครั้ง ฟังอีกทีนะคะ วาดทีละสองรูป ไปจำนวน สามสิบ ครั้ง เมื่อครบ สามสิบ ครั้งแล้ว ก็ให้นักเรียนนับจำนวนรูปทั้งหมดที่นักเรียนวาดว่ามีกี่รูป เสร็จแล้วก็เขียนตอบว่านับจำนวนรูปจุดๆๆ ถ้ารูปดินสอก็เขียนว่านับจำนวนรูปดินสอได้ทั้งหมดจุดๆๆรูป ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆลองทำดูนะคะ ถ้าสงสัยอะไร ถามผู้ปกครองหรือถามคุณครูก็ได้ สำหรับวันนี้หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจการนับจำนวนทีละสองมากขึ้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องการนับทีละสองมากขึ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ